สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เราห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พอดีมีลูกค้าของการไฟฟ้านะครับ ส่วนภูมิภาคถามเข้ามาครับว่าเฮ้ย ให้ผมอะแนะนำเกี่ยวกับตัวปลอกสายไฟ ระบบ ยี่สิบสอง เค วี นะครับ คราวนี้ตัวระบบ ยี่สิบสอง เค วี นะครับ มันก็มีค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยใช่ไหมครับว่า เราจะใช้ตัวไหนแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับโอเค อันนี้นะครับก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทั้งหมดเลยก็จะเป็นตัวปลอกสายอ่า ยี่สิบสอง เค วี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ขนาด ห้าสิบ อ่าหรือ เก้าห้า หนึ่งแปดห้า นะครับ ก็ สามารถ เลือกดูสินค้ามากมายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราแนะนำก่อนเลย ตัวแรกก็คือ ที่เราเห็นกันใช้ประจำนะครับ ก็คือจะเป็นตัวปลอกปลายนะครับ ปลอกปลายทางบริษัทเรานะครับ ก็จะทำออกมาเป็นสองรุ่นนะครับ ก็คือตัว ห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เค วี นะครับ อันนี้จะเป็นตัวปลอกปลายนะครับ ปลอกปลายอย่างเดียวเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็น ทู in วัน จะเป็นปลอกปลายได้ แล้วก็ปลอกกลางได้นะครับ นี่ปลอกกลางก็จะปลอกกลางลายนี่ครับนี่เป็นตัวปลอกกลาง อันนี้จะเป็นตัวปลอกปลายนะครับ ก็จะมีสองรุ่น นี่ครับ ก็จะมีสองรุ่นนะครับ จะมี ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหมือนกัน โอเค รุ่นถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ปลอกปลายแล้วก็กลางนะครับจะอันนี้ปอกได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เก้าสิบห้า เจ็ดสิบ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็คือได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่เป็น ยี่สิบสอง เค วี ตัวนี้นะครับ ก็เราสามารถปรับเลือกขนาดสายตรงนี้ได้เลยนะครับ เราอยากได้ขนาดไหนนะครับ เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ ในการจับสาย อ่า แล้วเราก็ ล็อกนั่นเอง นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบลูกกลิ้งนะครับ ใช้งานง่าย อ่า หมุนอย่างนี้ได้เลยนะครับ ในการปอกตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ จะมีในส่วนของตัว ตัวปอกปลายสว่านแบบออโต้แล้วนี่นะครับ สามารถใส่เข้ามา ที่ตัวปลายนะครับ แล้วก็ใส่กับสว่านแล้วก็หมุนได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีสเกลบอกนะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่ที่เราต้องการจะปอก แล้วก็ใบมีดนะครับ สามารถเปลี่ยนได้อ่าใบมีดก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งตัวทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นตัวปลอกสายของเรานะครับ ตัวนี้เราจะใช้เป็นสเตนเลสแท้นะครับ แล้วก็ทุกรุ่นสามารถใช้ด้วยกันได้หมดทุกรุ่นเลยในใบเดียวนะครับ นี่คือข้อดีของเขาเลยคือใช้งานง่ายนะครับผมอ่า นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานปอกปลายสายไฟ ยี่สิบสอง เค วี ครับสำหรับพี่ๆช่างไฟที่เป็นอ่าเกี่ยวกับภูมิภาคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม